เส้นทางสู่เอเวอเรสต์เปิดประตูท้าทายผู้พิชิตสองเส้นทาง ทั้งทางด้านตอนเหนือและตอนใต้ของเทือกเขาหิมาลัย เส้นทางตอนเหนือเริ่มต้นที่เขตปกครองตนเองทิเบต ประเทศจีน เริ่มต้นเดินเท้าจาก base camp ที่ความสูง ห้าพันสี่ร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล คนส่วนใหญ่จะใช้เวลาเตรียมร่างกายที่ base camp แห่งนี้ ซ้อมเดินขึ้นเดินลง ไปจนถึง Advanced Base Camp ที่ระดับความสูง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมตร เอเวอเรสต์ไม่เคยปราณีใคร หลังจากการไต่ระดับที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ จนถึงระดับความสูงที่ แปดพัน เมตร จากระดับน้ำทะเล หรือแคมป์สี่ บริเวณนี้ถูกขนานนามว่า Dead Zone โซนที่ฆ่าชีวิตผู้พิชิตมาแล้วมากมาย เส้นทางทางตอนใต้เริ่มต้นที่ประเทศเนปาล ผู้พิชิตจะต้องเริ่มเดินเท้าตั้งแต่เมืองลุกลา ที่ระดับความสูง สองพันแปดร้อยสี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล ไปจนถึงความสูง หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเล ที่นี่คือ Island Peak หลายคนใช้เวลาแรมเดือน เดินขึ้นลงบริเวณ Island Peak เพื่อให้ร่างกายปรับตัว ทนต่อความหนาวเหน็บของอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศา และอากาศที่เบาบาง ที่เหลือเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาพอากาศปกติ ซึ่งหากร่างกายไม่มีการปรับตัวเตรียมพร้อมกับสภาพอากาศแบบนี้ แม้อาจขึ้นถึงจุดสูงสุดของเอเวอเรสต์ ก็จะต้องจบชีวิตลงภายใน สาม นาที แม้ว่ารัฐพลจะเลือกที่จะซ้อมเตรียมตัวจากด้านฝั่งใต้จนถึง Island Peak แต่ทางที่เขาจะเลือกไปให้ถึงเอเวอเรสต์นั้นเป็นเส้นทางฝั่งเหนือในทิเบต
ตัวผมยังเชื่อในตำนานของจอร์จมาลารีอยู่ ซึ่งเป็นคนที่อาจจะขึ้นถึงยอดเอเวอเรสต์ได้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ ก่อนที่เขาจะสูญหายไป ผมก็เลยอยากจะทำทางนี้ก่อนฮะ แล้วถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นฝั่งใต้อีกรอบหนึ่ง